เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศกะดีคือเก่าได้บางเด้อ สุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมคือเก่าเนาะเพิ่งเนาะ มาพบมาพอกันคือเก่าละครับกับบ่าวแดก บ่าวแดกมาและเด้อพี่น้องเด้อว่าวานเจ้าของลืมใส่ไม้พี่น้องเอามื้อนี้บ่าวแดกได้แนว แนวกินมาฝากพี่ตอนน้องได้อพี่น้องเด้อ ร้อยเลือดอ่าเนื้อเสือฮ้องไห้พี่น้องเด้อนี่นี่นี่เนื้อเสือหมู่บ้านครับที่เหลือเนี่ยแหละพี่น้องเด้ออันที่ว่าที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนื้อเสือฮ้องไห้ร้อยเลือดพี่น้องมาก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยขอเตือนน้ำยาคือเก่าแล้วครับก่อนกินข้าวกินน้ำเนาะขอจักเบรกจักโบกก่อนนะพี่น้อง เพราะกินก็แซ่บกินเนื้อกินไข่ก็ต้องมีอีกหน่อยได้อพี่น้องเด้อ แก่ข้าวจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันอย่าถือจะซ่าอย่าว่ากันได้อพี่น้องเด้อ เสียงบ่เห็นน้ำดอกพี่น้องเอาขออนุญาตบาคำได้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คือเก่าแหละพี่น้องสารคามน่ะบ่ต้องได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันเจ็บท้องนะพี่น้องเนาะจัดจังหน่อยเพราะมีแห้งท้องบูบาบจังหน่อยเนาะพี่น้องเอามาเฮาบัดนี้ หาข้าวหาน้ำมากินข้าวก็บ่าวแดกพี่น้องก้อยเนื้อเสือเนาะพี่น้องเนาะมาลุยกันพี่น้องมา มื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวข้าวเจ้าได้อพี่น้องเด้อเจ้ากับข้าวเจ้ากำ คำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวเบิดพี่น้องเด้อข้าวเหนียวเบาเบาแดกบ่ได้เป็นสี โอ้ยมาพี่น้องมา อืม อืม เนื้อเสือพี่น้อง เสือกินมัน ฮ้องไห้ อืม อืม แมงวันพี่น้อง โอ้ได้สดเอาพี่น้องเด้อ มันเสียงยังพี่น้องเสียงฝนบ่ อืมเนาะ อืม โอ้ย บ่มีข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 เนื้อเสือฮ้องไห้ก็แซ่บด้วยมั้งเด้อก้อย แต่ต้องสอดน้ำมือเลยพี่น้อง ผมอำล่ำพี่น้องเด้อ อืม ต้องเบิ้ลพี่น้องต้องเบิ้ล ห่วย อืม แมงวันนี่มีสามตัวพี่น้องบินไปบินมาอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะจัดดู อืม กินข้าวเจ้าก็เสียบเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม หอมกระเทียมพี่น้อง อืม เกี่ยงตับพี่น้องแซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยเสือฮ้องไห้ อืม เบิด เกลี้ยงตับพี่น้องโอ้ยแซ่บมื้อนี้พี่น้องก้อย ก้อยแล้วเลือดเสือฮ้องไห้เนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องคันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้บังเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้อมื้อเย็นยังสุขกินกับทาเบิ่งได้บังเด้อสำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ